ณท้องพระโรงหลวง พบกับองค์กษัตริย์กฤษฎาแห่งเมืองโยนกนคร รับบทบาทโดย น้องเคลฟ พชรวิชญ์ครับ พบกับติหนูเสียงดีแห่งกรุงศรีอยุธยา น้องเคลฟ พชรวิชญ์ รับบทบาทเป็นเจ้ากฤษฎาแห่งเมืองโยนกนคร
พระทรงฤทธิ์กฤษฎา ประทับอยู่หน้าบัลลังก์ ทองนิเวศเขตวัง ดูแล้วช่างสูงส่ง ได้สืบไอสูรสกุลชาติ อยู่ในราชวงศ์ เราคือกฤษฎา เจ้าของแผ่นดินโยนกนคร แผ่นดินเรานั้นต้องคอยส่งส่วยอากรให้กับอโศกราช ทุกๆเดือนไม่รู้จะทำอย่างไร
ช่วยด้วย เสด็จพี่ช่วยด้วย
เอ๊ะ นี่เสียงเป็นแขนี่ ใครทำอะไรน้องเรา
จะหนีไปไหน ไม่ฉันจำซะดี
เอา เฮ้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่เจ้ากล้าดียังไงมาทำร้ายน้องเรา
ๆพี่ช่วยด้วย อ๋อ ที่สู้ไม่ได้เลยเอาพี่ชายมาช่วยเหรอ ได้ ใครจะหน้าไหนก็เข้ามา
นี่เจ้าไม่รู้ใช่ไหมว่าเจ้ากำลังพูดอยู่กับใคร
ใครหน้าไหนก็ไม่สนทั้งนั้นแหละ
เราคือกษัตริย์กฤษฎาเจ้าของแผ่นดินนี้ เจ้ามาจากไหน แล้วกล้าดียังไงมาทำร้ายน้องสาวเรา ตอบมาสิ
หม่อมฉันชื่อสายบัว เป็นเมียของแม่ทัพขวัญเมืองเพคะ
ฮะจริง
ฮะ จริงเหรอ แล้วขวัญเมืองมีเมีย ทำไมข้าไม่รู้ทหาร ไอ้ขวัญเมืองอยู่ไหน ตามมาขึ้นเฝ้าเดี๋ยวนี้
ถวายบังคมพะยะค่ะ พระองค์มีธุระอะไรเหรอพะยะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียเจ้างั้นหรือ
ใช่พะยะค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้กล้าดียังไง มาทำร้ายน้องสาวข้า เจ้ารู้ใช่ไหมว่าโทษคืออะไร
รู้พะยะค่ะ แต่สายบัวเป็นสาวบ้านป่า คงไม่รู้ ประเพณีของในเมือง และอีกอย่าง องค์หญิงเพแขคือใคร เมียของกระหม่อมฉันก็อาจจะไม่รู้พะยะค่ะ ยกโทษให้กระหม่อมฉันและเมียด้วยพะยะค่ะ
ทำแบบนี้ถือว่าดูหมิ่นเรา แต่เราจะเห็นแก่ความดีของท่าน เราจะเว้นโทษตายให้ แต่โทษเป็นก็ต้องได้รับ
งั้นพระองค์จะให้
นางทำอะไร
นางทำอะไรพะยะค่ะ
หนหลวง ได้ทำนายไว้ว่า กษัตริย์สิงห์เพชร ดวงปีนี้จะแพ้เพราะผู้หญิง ข้าจะให้เมียเจ้า เดินทางไปสืบหอคูประตูรบ ของอโศกราช หากทำได้ข้าจะยกโทษให้ทั้งหมด ถ้าทำไม่ได้ก็ตายไปซะตรงนี้แหละ
ถึงข้าวต้องเสียคนรัก ก็เหมือนถูกควัก ดวงใจ จากนี้แม่พวงบางใบ จะเป็นอย่างไร แล้วนี่ พี่คงต้องตาย ทั้งเป็น เพราะไม่ได้เห็น หน้าเมีย
เมื่อตกที่นั่งลำบาก ถึงคราวต้องจากกันไกล เพราะว่าไม่รู้อีกเมื่อไร จะต้องมีใคร สูญเสีย น้องจะไปทำเพื่อชาติ ไปดับอำนาจมาเฟีย
อานิจจาน่าสงสาร ไปก็ตายไม่ไปก็ตายครับสายบัวจำเป็นต้องไปทำหน้าที่
หม่อมฉันทูลลาเพคะ
ทำใจดีๆเถิด ข้าช่วยเจ้าได้แค่นี้จริงๆ หากเจ้ามีบุญต่อกัน ยังไงก็ต้องได้เจอกัน ทุกคนไปพักผ่อนได้
อย่าเสียใจนะเสด็จพี่ ถ้าคราวหลังเสด็จพี่มาเดี๋ยวหม่อมฉันจะไปหา พะยะค่ะ